สวัสดีครับ พบกับ Longboard On My Way ครับ พบกับช่วงรีวิว Longboard ครับผม โอเค ผ่านไปหลาย EP แล้วกับการรีวิว Longboard นะ Longboard แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character และก็สเปคที่แตกต่างกันไปจากที่เพื่อนๆเห็นมาหลายๆคลิปนะ คลิปนี้ครับเป็น longboard 1ตัวนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบอกเลยครับว่าว้าวแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า longboard ตัวนี้จะว้าวตรงไหนไป โอเคครับสำหรับ longboard ที่เราจะมารีวิวให้เพื่อนดูในครั้งนี้ก็คือ NiShan Longboard นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วครับกับ NiShan Longboard นะเวลาเราไถ feed เลื่อนหาซื้อ longboard เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นลายของเขานะแต่เราอาจจะไม่รู้ว่านี่คือ NiShan Longboard นะครับซึ่งตัว NiShan Longboard นะครับจะแบ่งออกเป็น 5 รุ่นใหญ่ๆนะครับ5รุ่นใหญ่ๆมีอะไรบ้างมีรุ่นที่1นะครับรุ่นที่ 1 คือ NiShan Longboard นะชื่อของตามรุ่นเขาเลยนะครับ NiShan Longboard จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยนะครับจะเป็นตัว Little NiShan ตัว Little เนี่ยจะเป็นแผ่นสั้นนะครับใครชอบเล่นแผ่นสั้นคุณต้องเล่นจัดแผ่นนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวแผ่นยาวนะครับก็ยังอยู่ในคอลเลกชันของ NiShan Longboard อยู่นะครับและอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่น Nine Dream นี่ลาย Nine Dream ก็จะเป็นลายตามนี้เลยนะครับใครชอบก็ลองเข้าไปดูได้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็น Natural Law ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวแอบชอบเพราะว่าลายตัวนี้นะครับจะออกแนวค่อนข้าง dark นะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่น่าจะชอบลายนี้กันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นตัว Dream Deer นะ Dream Deer ตัวนี้คือสายกวางน้อยนะสายกวางน้อยนะครับลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกของรุ่นเขาอยู่แล้วจะเป็นรูปกวางนะครับซึ่งตัว Dream Deer เนี่ยจะออกมา 2 รุ่นเหมือนกันจะเป็น Q และก็ M นะครับ Q and M Q จะเป็นแผ่นสั้นเหมือนกันแล้วก็ M ก็จะเป็นแผ่นยาวนะครับและรุ่นสุดท้ายนะจะเป็นรุ่น Mung Board นะ Mung Board ก็จะเป็นรุ่นที่เราจะมารีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัว Mung Board เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ลายนี่ครับ3ลายนะ และลายที่เราจะมารีวิวก็จะเป็นลายนี้พึบนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Mung Board นะครับและเป็นลายที่เราเลือกมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆบอกเอ๊ะแล้วไหนลายของเขาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลายของเขาหายไปไหนนะเดี๋ยวเราไปช้าๆก่อนนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Mung Board นะครับนี่ ก็จะเป็นตัว Ni Shan Longboard นั่นแหละแต่เป็นในคอลเลคชันของ Mung Board นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปเรื่องของ deck กันก่อนนะครับเรื่องของ deck นะตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นยาวนะแผ่นยาวตัวนี้ผมวัดจริงๆเลยนะครับวัดจริงๆเลยคืออยู่ที่116เซนนะแต่สเปคเขาเขียน117แต่วัดจริงยังไม่ถึงอยู่ประมาณ116เซนนะครับด้านกว้าง นะครับตัวนี้อยู่ที่ 22.5 นะครับวัดจริง 22.5 สเปคเขียน 22.8 ก็คาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับแต่ก็วัดจริงอยู่ที่ 22.5 เซนนะครับตัวนี้น้ำหนัก deck เปล่า ตัวนี้จะอยู่ที่ 1.7 กิโลก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับส่วนมากมาตรฐานตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 1.6 1.7 กันซะส่วนมากนะแล้วก็น้ำหนักรวม complete set ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 3.6 กิโลนะ 3.6 กิโลผมว่าก็กำลังดีนะเดี๋ยวต้องลองดูเรื่องของการเล่น trick เล่นแบบพวก hand trick เนี่ยมันจะหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับชั้นไม้ตัวนี้ประกอบไปด้วยนะครับ bamboo นะเป็นไผ่นะครับแล้วก็ไฟเบอร์กลาสนะไฟเบอร์กลาสแล้วก็เป็น maple Canadian นี่ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะทนทานมากน้อยแค่ไหนเพราะส่วนมากแล้วเพื่อนๆจะมีปัญหาหัวแตกนะหัวแตกกับการเล่นท่า aero ต่างๆเนาะเดี๋ยวอันเนี้ยต้องระยะยาวจริงอันนี้อาจจะ test ให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะแต่ส่วนประกอบของเขาก็จะมีตามนี้นะครับในส่วนของความหนาของตัวไม้เนี่ยตัวนี้อยู่ที่9มิลนะครับ9มิลไม่ถึง1เซนดีนะ9มิล ปกติจะอยู่ประมาณ9-10 มิลนี่แหละนะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนามากเลยผมมองว่ามันกำลังดีนะความหนาของ deck เนี่ยกำลังดีนะครับทีนี้ ตัวนี้นะฮะ เป็นการทำสีด้วยวัสดุเปลี่ยนสีอัลตราไวโอเลตนี่อันนี้เจ๋งรู้ไหมว่ามันเจ๋งตรงไหนเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นลายถูกไหมแต่จริงๆตัวนี้มันมีลายนะครับมันมีลายนะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดไหมตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือทำสีด้วยระบบอัลตราไวโอเลตนะครับหรือ UV นี่แหละตัวนี้จะเปลี่ยนสีตามความเข้มของแสงแดดนี่ซึ่งตัวนี้ผมอยู่ในร่มเพื่อนๆเลยมองไม่เห็นลายของเขานะครับถ้าตัวนี้ออกไปโดนแดดซึ่งถ้าแดดแรงมากๆเนี่ยลายเขาจะขึ้นมาค่อนข้างชัดนะครับลายจะขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยซึ่งตัวนี้จะเป็นเหมือนลายม้าน้ำนะครับลายม้าน้ำตัวลายเขาเนี่ยไม่ได้เข้มแต่ตัวแผ่นเขาเนี่ยเปลี่ยนสีตามความเข้มของแสงนะครับเมื่อเราออกไปโดนแดดเนี่ย แผ่นเนี่ยมันจะเข้มขึ้นแล้วเราจะเห็นลายของเขาได้ชัดขึ้นแล้วก็ตัวนี้พิมพ์เป็นระบบ 3D นะครับแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับเวลาเรามือจับดูเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามัน clean ง่ายมัน clean ง่ายเวลาเลอะเนี่ยเราก็เอาผ้าเช็ดออกได้เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างเจ๋งนี่อันนี้คือข้อเด่นของตัว Mung Board รุ่นนี้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้ลองเอาไปตากแดดกันดูนะเพื่อนๆอาจจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับต่อไปเป็นเรื่องของ concave นะครับ concave ตัวนี้อันนี้ผมขอแบบบอกว่าไม่ชัวร์แล้วกันนะครับว่าเขาคือ concave ประเภทไหนแต่ถ้ามองด้วยตานะครับมันจะเหมือนตัว tub concave ซึ่ง ตัว tub concave เนี่ยมันจะมีความกระดกแบบเห็นอย่างได้ชัดเลยด้านข้างนะครับมันจะเป็นสันเพราะว่ามองด้วยตาเนี่ยเราจะเห็นความเป็นโครงกระดูกของด้านล่างนะครับเป็นเหมือน tub concave แต่การออกแบบของเขาเนี่ยเป็นแบบ rocker เนี่ยจะคล้ายๆพวก W rocker ที่เวลาเล่นเนี่ยมันจะล็อกเท้าเราค่อนข้างดีอันนี้เป็นการดีไซน์ออกแบบของเขานะเรียกว่า rocker นะครับเรื่องของ concave ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ต่อไปเรื่องของ grip tape grip tape ตัวนี้จะติดมาแค่ nose กับ tail 2ด้านนะครับแล้วตรงหัวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ นะฮะจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นของ NiShan แต่ละคอลเลกชันนะครับ ตรงเนี้ย จะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะ ตัวนี้นะฮะถ้าเป็นรุ่น NiShan Longboard นะ NiShan ที่เป็นรุ่น Little NiShan หรือ NiShan ธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะเป็นรูปภูเขานะครับเป็นรูปภูเขานะครับแล้วก็รุ่น Nine Dream นะครับตัว Nine Dream เนี่ยจะเป็นตัว M แบบนี้เลย จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันกับตัว Mung Board นะครับแล้วก็ตัว Natural Law ตัวนี้จะคล้ายๆรูปหยินหยางนะครับจะเป็นเหมือนรูปโค้งๆเหมือนหยินหยางนะครับแล้วก็ตัว Mung Board เนี่ยก็คือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ Mung Board แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว Dream Deer เนี่ยตัวนี้จะเป็นรูปเหมือนเขากวางจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ grip tape เนี่ยไม่ได้หยาบมากกำลังแบบ สัมผัสได้นะครับสัมผัสได้นะโอเค เรื่องของ deck ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้ต่อไปจะเป็นเรื่องของช่วงล่างละช่วงล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว NiShan เนี่ย ที่ผม research ข้อมูลมาเนี่ยเขาจะให้ truck มา 2 แบบนะครับ2แบบเขาจะประกอบมาในแต่ละคอลเลกชันไม่เหมือนกันนะครับในตัวของ Mung Board เนี่ยเขาจะให้เป็นตัว Attack Truck มานะครับแล้วก็จะมี truck อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในรุ่นของ NiShan เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว Vacuum Truck นะครับ Vacuum Truck ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งตัว truck ที่ใส่มาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น Attack Truck นะฮะ Attack Truck ตัวนี้จะออกมาทั้งหมด 4 สีนะครับก็จะมีตัว Tiffany นะครับ Tiffany Blue นะครับแล้วก็ White นะครับแล้วก็ Black แล้วก็ Pink 4 สีนะครับ truck ตัวนี้ก็คือมาตรฐาน 180 มิล 50 องศานะครับตัวนี้ Bushing นะครับ Bushing ที่ให้มาคือ 90A นะครับ 90A ด้านข้างของไอตัว base plate ไม่ได้สกรีนอะไรมา แต่จะเขียนที่ด้านฐานของ base plate ว่าเป็น Attack Truck ตัว Vacuum Truck ก็จะสกรีนที่เดียวกันนะครับอ่ะ truck ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของล้อนะครับล้อนี้ไม่พูดไม่ได้ ล้อนี้บอกเลยว่าคนละสี ตัวนี้เป็นล้อของ Crystal Wheel นี่ Crystal Wheel เป็นล้อคริสตัลนะครับคริสตัลไม่รู้ว่าเวลาเล่นไปเนี่ยมันยังคริสตัลอยู่เปล่าซึ่งมันก็ต้องแบบดำเป็นเรื่องปกตินะ แต่มาใหม่ๆเนี่ยสวยงามมากนะครับล้อ Crystal Wheel ตัวนี้อันนี้ใส่จับคู่มา 2 สีนะครับจับคู่มา 2 สี ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 65 มิลนะครับ 65 มิล เท่าอะไรกับแท้งเลยนะครับ ตัวนี้ 65 มิล แล้วก็ความนิ่มอยู่ที่ 80A นะก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปลอง test เรื่องของการซับแรงนะการเล่นดูว่ามันจะนุ่มมากน้อยแค่ไหน โอเค ต่อไปเรื่องของแบริ่งนะครับ ลูกปืน ตัวนี้ลูกปืนเนี่ยเป็น built-in spacer ผมลองแกะดูละเขาจะสกรีนตรงกันฝุ่นมาเป็น One Vacuum World City นะครับ ตัวนี้ก็หมุนดูเนี่ย ไหลลื่นดี แต่เดี๋ยวผมจะลอง test การไหลยาวๆดูอีกทีหนึ่งว่ามันไหลระยะยาวเนี่ยมันไหลลื่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ Complete Set เนี่ยเขาใส่ riser มาให้แบบนิ่มนะ 3 มิลจากโรงงานเลยนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องอาการวิวไว้ได้ แล้วก็ซับแรงที่มันส่งขึ้นมาจากล้อเนี่ยมาถึงเท้าเราได้ในระดับหนึ่งนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตัว NiShan Longboard รุ่น Mung Board นะครับ ก็จะมีสเปคประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปลอง test การใช้งานจริงดูนะครับ เรื่องของการ test ลูกปืน test ล้อ test deck เรื่องของ flex ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่น trick ต่างๆนานานะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของตัว Mung Board ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราไปเล่นเดี๋ยวผมขอ test flex ของตัวนี้ก่อนเนาะว่ามันนิ่มมากแค่ไหนนะ ฮะ ปึ๊บ มันก็แอบแข็งนิดนึงนะสำหรับน้ำหนักตัวผมเนี่ยประมาณ 75 โล แต่คือ flex ของ deck ทุกตัวนะครับเวลาเล่นไปเนี่ยมันจะคลายตัวออกมันจะยืดออกตามน้ำหนักตัวของผู้เล่นเนาะคืออันนี้มันคือ flex ใหม่มันจะมีความตึงๆอยู่เดี๋ยวพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยตัวไม้เนี่ยมันจะเริ่มคลายตัวเริ่มยืดออกมันก็จะนิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไป test เรื่องของลูกปืนล้อ truck ช่วงล่างแล้วก็การเล่น dance ต่างๆนะแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่น trick กันตรงนี้ดูว่า แผ่นยาวเนี่ยมันจะเตะ trick เจ๋งแค่ไหนนะปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแผ่นยาวสักเท่าไหร่นะช่วงนี้ปกติเล่นแผ่น113เล่นแผ่นสั้นเนาะเดี๋ยวจะลองมาเล่นเตะ trick แผ่นยาวดูว่ามันจะเตะขึ้นหรือเปล่านะเตะขึ้นมันขึ้นอยู่แล้วแต่มันจะ success ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะไปเดี๋ยวไป test ช่วงล่างกันก่อนไป โอเคเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะลอง test ลูกปืนว่ามันไหลลื่นดีมากน้อยแค่ไหนนะไปกัน ก่อนจะไปเรื่องลูกปืนนะฮะล้อโคตรนิ่มเลย นิ่มแล้วก็เงียบด้วยดูดิขนาดพื้นที่เป็นลาดยางอย่างนี้นะ นี่คือเราเริ่มมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะตรงป้ายนู้นเลย เฮ้ยลื่นดีลื่นดีครับอันนี้ happy อันนี้ยกนิ้วให้ แรงเฉื่อยดีมากนะฮะ ล้อนุ่มลูกปืนดีอันนี้เจ๋ง นะฮะ ครึ่งสนามเมื่อกี้เราเริ่มตรงเสาไฟฟ้าต้นนู้นนะก็ครึ่งสนามได้ โอเค เดี๋ยวขอหายใจก่อน โอเคฮะ เมื่อกี้ลอง test ประสิทธิภาพในการ carving dancing ลูกปืนล้อเรียบร้อยแล้ว บอกเลยนะครับว่าประทับใจ อันนี้ประทับใจจริงๆ คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่า truck มันจะไวขนาดนี้นะฮะ คือดูจากสภาพภายนอกแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ย truck มันก็เหมือน truck จีนทั่วๆไปนะ แต่พอลองเล่นจริงๆเนี่ยมันหนึบดี มันหนึบดี คือความไวในการเล่นการ dancing เนี่ยอยู่ที่เท้าเรา เท้าเราเร็วได้แค่ไหน truck บอกเลยว่าเร็วได้ตามเท้าเราแน่นอน ตัวเนี้ย bushing เป็น cone and barrel นะ cone and barrel นะครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเรา carving ไป dancing ไปเนี่ยมันค่อนข้างตอบสนองในการเลี้ยวค่อนข้างเร็วนะครับเวลาเราเล่น step เท้าเร็วๆเนี่ย ใช้ได้เลย คือแบบ happy ช่วงล่างดี คือคุณซื้อมาเนี่ยคุณแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็ล้ออันนี้ซับแรงดีนุ่มนะครับ นุ่มมาก แล้วก็ลูกปืนไหลลื่นดีมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปลอง test เรื่องของการเล่น trick ดูกับแผ่นยาว 46 นะว่ามันจะเล่นได้ออกมาเจ๋งแค่ไหนนะครับ โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการ test ตัว Mung Board นะครับจากแบรนด์ NiShan อันนี้ จากการเล่นมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปทีละอย่างเรื่องของ deck ก่อน deck ตัวนี้ 46 นะ 116 เซนนะครับ 116 เซน dance เต็มที่สะใจดีนะครับ แต่เวลา trick เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่นะฮะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ได้สูงมาก เวลาเราเตะที่มันยาวนะ เวลาเล่น hand trick อาจหัวมันอาจจะไปฟาดพื้นก่อนได้นะครับ แล้วก็เวลาเตะพวกท่า aero เนี่ยมันก็จะหนักนิดนึงนะครับหนักนิดนึงแล้วก็ยาวนะครับการ spin ในอากาศมันอาจจะรู้สึกว่าหัวมันไปถึงพื้นก่อนนะอันนี้ก็ต้องฝึกกันดูนะครับกับแผ่นยาวเนาะอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็คือไม่มีgrip tape ด้านข้าง แต่ตัว ด้านหน้าของ deck เขาเนี่ยมันเป็นความสักๆเป็น texture แบบสักๆเนี่ยมันเกาะเท้าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มีแค่ grip tape ด้านหัวกระท้ายในการเตะ trick นะครับช่วงล่างอันนี้เกินความคาดหมายนะครับคือเร็วตอบสนองไวนะครับด้วยความที่เขาใส่เป็น cone bushing ด้วยนะครับแต่การ rebound เนี่ยอาจจะสูญเสียไปเพราะว่ามันเป็น cone bushing แต่ถ้าใครชอบ feel dance เร็วๆนะแบบ step เท้าเร็วๆตอบโจทย์อันนี้ดีมากนะครับลูกปืนไหลโคตรลื่นนะครับโคตรลื่นแล้วก็ล้อซับแรงดีนะครับนุ่มช่วงล่างอย่างที่พูดไปคือดีมากนะรวมๆอันนี้ให้เลยครับ9เต็ม10 9เต็ม10เพราะว่าด้วย character ของเขาเนี่ยการมี detail ในการเปลี่ยนสีตามแสงแดดอะไรเนี่ยแล้วก็พอลองเล่นจริงช่วงล่างเนี่ยดีอันนี้ดีให้ไปเลย9เต็ม10กับตัว Mung Board ตัวนี้นะทีนี้มาถึงเรื่องของราคาตัวนี้ครับราคา complete set เลยนะครับอยู่ที่ 5,700 บาทเท่านั้นนะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับเพจ Ni Shan Longboard Thailand นะครับเขามีหลายรุ่นหลายตัวอย่างที่ผมกล่าวไปต้นคลิปเนาะก็ลองเลือกกันดูนะครับแต่สำหรับตัวนี้อยู่ที่ 5,700 บาทใครชอบก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะโอเคก็ผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับกับการรีวิวลองบอร์ดนะก็ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปช้าหน่อยก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันเนาะมันมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับโอเคสุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Longboard On My Way จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ